สวัสดีครับวันนี้โม Channel ครับอยู่ในเกม เอ่อช่วยนะ โอเคไม่เป็นไร น่าจะเป็น Crustacean ไม่ อย่าหันมาทางนี้สิเพื่อน หันมาเลยหันมาเลยผมอยากกัดเขา นายเสียทหาร free สีเขียวนายรู้ไหม แล้วทำไมสีฟ้าทำแบบนั้นทำไมผมกัดสีฟ้าไม่ได้เลย เรามาโจมตีหน่อยสิ โจมตีให้ดูหน่อยว่านายกัดเป็น เออ ไม่ เฮ้ โจมตีตรงนี้หน่อย ทุกคนเขากำลังมา โจมตีปูยักษ์นั่น โจมตีปูยักษ์ เอาว่าโจมตี โอ้ my god เขาทำอะไรอ่ะ เสียทหารก็ไม่เป็นไรทหารทั้งหมดนี่ปกป้องที่บ้าน โอเค พวกนายต้องโชว์ให้ผม พวกนายต้องโชว์ให้ฉันดู ต้องโชว์ให้รัฐบาลปูดูว่านายสามารถจัดการคนได้ โอ้ โอ้ ครั้งนี้มาทำเป็นเก่งเนาะ เราให้ส่งเป็นล้านตัวไม่เก่งเลย เขาก็ได้ตายอย่างสาบสูญหายเลย คือ Sacrifice to and summon this colossal unit to fight for you. ฮ่าก็นึกมันจะมีประโยชน์กว่านี้ มันไม่มีประโยชน์เลยสักนะตัวนี้ประโยชน์มากที่สุดคือ Strong Stone Crab มีประโยชน์สุดแล้ว โอเค เออ เอาจริงดิปูมผมสู้ สู้ๆเพื่อนสู้ๆใกล้ถึงแล้ว ถ้าน่าจะการบ้านได้ฉันจะให้ตังค์นายเยอะมาก มั้ง เออ ฝูงตรงนี้ไปเก็บดินหน่อย บอกว่าเก็บดิน บอกว่าเก็บดิน ช่วยเก็บดินหน่อย โอเค ขอบคุณมาก แล้วฝูงตรงนี้ช่วยเก็บดินตรงนี้หน่อย บอกว่าเก็บดินตรงนั้น นายทำอะไรอยู่ โอ้ เออมาเราต้องสร้าง โอ้ my god ไม่พอ เขาอาจจะมาโจมตีปกป้องตรงนี้มาปกป้องตรงนี้ ปกป้อง ปกป้องที่ฐานตัวเอง เอ้ย ปกป้องฐานตัวเอง อันนี้ไป เอาไปเก็บที่บ้าน ผมมีดินอยู่เยอะ และตอนนี้ผมก็คงไม่ต้องห่วงแล้ว นี่ผมก็แค่วาง วางแล้วผมก็ต้องปกป้อง เออ พวกนายทั้งหลายช่วย ช่วยมาปกป้องผู้ก่อสร้างของเราหน่อย ผู้ก่อสร้างฐาน ไปตรงนี้ แล้วคนที่ไม่เกี่ยวช่วยออกมาหน่อยได้ไหม ออกมาหน่อย ออกมา ไม่ใช่ไปยืนเรียงตรงนั้นซะหน่อย ไม่เขาวิ่งเร็วเกิน เออ โจมตี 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 ไม่ ไม่นะ เออ เขาวิ่งผ่าน วิ่งผ่าน แล้วมีฝ่ายหนึ่งมา ที่จะมาโจมตีบ้านของผม เฮ้ นายไม่รอดหรอก เฮ้ย อย่า เฮ้ย อย่า เอ้ย มา <laughs> นายต้องชดใช้แน่ ปูสหายทั้งหลาย เราเจอข่าวด่วนแล้ว มีฝ่ายไม่ดีนะ มาโจมตีเราซึ่งผมจะ เราเจอข่าวด่วนแล้วนะทุกคน เราจะสร้างตัวเก่งๆไว้ ต่อสู้ โอเค โอเค ทีนี้ พวกนายทั้งหมด เอ่อ โอ้ไม่ อย่าเพิ่งไปเด็ดขาด เขาจะซัมมอนปูใหม่แล้ว <coughs> นุฝ่ายต้องลุมผมเป็นคนเดียวได้ผมถามนิดหนึ่ง โจมตี นายรู้ไหมว่า ฝ่ายนายนี่คือ เออไม่ กลับมา กลับมาตัวนี้ กลับมาตัวนี้ โอเค ฝ่ายนายนี่คือไม่มีปูที่แบบแข็งแกร่งกว่านี้เหรอ กระโดดลงไปเลยเพื่อนกระโดดมา อยากให้โจมตีมากเลย อยากให้โจมตีจังเลย เอาเลย เอาเลย นายสู้เราไม่ได้หรอก เยอะขนาดนี้ เยอะกว่าฝ่ายสีฟ้าอีกนะ เออแต่ฝ่ายสีฟ้าแบบ นั่นคือฐานของเขาแล้วเขาก็มาปลุกผมน้อยไง หันหน้ามาหันหน้ามา ขอดูหน่อย ไม่มีลูกตาหรืออะไรให้แต่ดูเท่นะ ซึ่งปูทุกตัว ไม่ดีกว่า ปูแถวนี้ นายรู้ใช่ว่านายควรทำอะไร ปกป้องฐานตัวเองแล้วก็โจมตีปูยักษ์นี่ให้ตาย แล้วปูยักษ์ตอนนี้อ่อนมากแล้ว โอ้ ฮะเขากัดให้เหรอ อุ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้ สีฟ้าใจดีแฮะ บอกไงว่า โอ้ โอ้ เออ ส่ง ส่งไปโจมตี พวกนายทั้งหมด นี่ ไม่ไม่ไม่ กลับมากลับมา กลับมานี่ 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 สแปม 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 กลับมาตรงนี้ รวมตัวตรงนี้ ให้รวมตัวตรงนี้นายสามารถจัดการฝ่ายนั่นได้ ให้จัดการฝ่ายสีฟ้าได้ที่ช่วยชีวิตจากปูยักษ์ซึ่งไม่ได้ว่าช่วยชีวิตหรอกแค่เรียกว่าช่วยกัน โอเค เราจะสแปมตรงนี้แล้วเขามาเขาก็จะโดนกินตาย เก่งมาก กำลังแยกทางมานะ เดี๋ยว ผมก็ว่าอยู่ โอ้ ทีนี้ก็อาจจะไม่มี คนไหนหรือปูตัวไหนมา น่าจะกล้าโจมตีผมแล้วล่ะ โอเค ไม่พอแล้ว ทุกตัวปูทุกตัวจงฟังคำกล่าวนี่ไว้ ไปโจมตีบ้านมันให้หมด โจมตีปู โจมตีปู โจมตีปูทุกตัวในนี้ โจมตีปู โจมตีปู โจมตีปูทุกตัว บอกว่าให้มาตรงนี้หน่อย ไม่เพื่อน ต่อยกันอยู่หรอไม่ให้ จัดการ จัดการ นี่แหละ บอกว่าให้จัดการ นี่นายกัดอยู่ไหมเนี่ย เออ ขอให้ต่อสู้ตัวนี้ ต่อสู้ฝ่ายฟ้า ต่อสู้ฝ่ายสีฟ้า ต่อสู้ฝ่ายสีฟ้า บอกว่าต่อสู้ฝ่ายสีฟ้า นี่คือจัด ผมเสียทหารเยอะขนาดนี้ เขาก็ยังไม่ช่วยอะไรผมอยู่เลย แล้วหยุดทำลายหน่อยได้ไหม โอ้ my god ทำไม และเรียบร้อย สลายหายไปหมดไม่มีอะไรเลย ผมไม่เข้าใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวตัวเลี้ยว ใช่ ผมก็ทำแล้ว ผมมีมีโอกาสแบบโจมตี โอ้ my god ไม่นะ โอ้ my god ตอนนั้นผมมี unit เยอะมาก แต่คือเขาไม่ให้ ผมเขาไม่ยอมให้โจมตีอ่ะ เนี่ยอ่ะผมก็กดที่ขวา ต้องกดรอบเดียวเหรอ โอเค น่าจะต้องกดรอบเดียว ทุกตัวพลทหารทุกตัว ตอนนี้เขากำลังหลบไปอยู่ ไปจัดการเขาให้เร็วมากที่สุด เอาทุกตัวมาทั้งหมด ทั้งหมดนี่ เลย จัดการพลทหารตรงนี้ อืม อันนี้แหละ เริ่มแฟร์ เริ่มแฟร์ ต่อสู้ได้แล้ว เริ่มแฟร์ จัดการ ไม่ เออ ทุกตัวช่วยจัดการตัวนี้หน่อย แล้วผมก็เจอปัญหาสุดใหญ่เลย ใหญ่แบบใหญ่มาก โอเค เก่งมาก โจมตีลูกน้องให้หมด เราจะไม่กลับจนกว่าเราจะฆ่า ฝ่ายสี ฝ่ายสีฟ้าได้ มานี่ ไปโจมตีฝ่ายนั้นให้หมด โจมตีการสร้างทหารของมันให้หมด โจมตีให้หมดเลย ไม่ใช่แค่ตึกนะ ทุกตัว ทุกตรงในนี้ ทุกตรง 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 ตรง ทุกตัว แล้วเขาก็มีทหารมหาศาล เรามาทั้งหมดนี่คือไรประโยชน์ใช่ไหมเนี่ย เออ เพื่อนนายช่วยรีบหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ อย่า คือผมทำทั้งหมดนี่มาแบบไร้ประโยชน์เลย สีชมพูพยายามที่จะต่อสู้กับผมมานานแล้ว แล้วผมต้องเอาตัวทั้งหมดไปโจมตีเล่าทั้งหมดนี่ โจมตีมัน เฮ้อ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มไหว ไม่นะบ้านผมโดนยังไม่โดน ผมรู้สึกว่าผมเริ่มไหว แต่ตรงนี้แหละปัญหาใหญ่ จัดการมันให้หมด กินมัน กินมัน มันไม่ค่อยฉลาด เราไปสี่ โอ้ ไม่ถึงสี่ขาด้วยซ้ำแค่สามขา ให้มันหมด balance ก็ตายแล้ว ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้ว โอ้ ที่ผมส่งไปทั้งหมดนั่นคือตุยหมดแล้วเหรอ Example ตรงนี้เพื่อน example ตรงนี้ example example มาตรงนี้ให้หมด ส่วนที่เหลือพวกนายไปช่วยโจมตีฝั่งนี้หน่อย <gasps> เอ้ยผมโจมตีแต่ฝ่ายสีฟ้าล่ะ อะไรที่ผมก็มี โอเค ผมจะเปลี่ยนแผน เขาอ่อนแอมาก แต่ฝ่ายผมแข็งแกร่งมาก ซึ่งผมจะพาให้ลูกน้องผมไปโจมตีตัวนี้ ไม่ไม่ทุกคนช่วยช่วยเก็บ ช่วยเก็บ ช่วยเก็บหน่อย ช่วยเก็บ โอเค นู้นนายกลัวจัดการตัวนี้ โอเค ด้วยพลังวิเศษของผมผมก็สามารถเสก โอเค อย่าพึ่งเพื่อนอย่าพึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ไว้ โอเคเก่งมาก เมื่อปูยักษ์กลับมาเราก็ต้องถอยหนีเหรอ เป็นไปไม่ได้ ผมต้องต่อสู้ต่อ ช่วยเก็บดินหน่อยได้ไหม ขอแค่เก็บดินนะ นายตัวถอย เอาไปเก็บดินหน่อย ขอแค่เก็บดิน โอเค คลิปนี้ก็จะอาจจะเป็นคลิปที่นานเหมือนเดิม แล้วปูพวกนี้ผมก็สู้สุดชีวิตเพื่อจะโจมตี เขาทั้งหมด ซึ่งปูปูแมงมุมนี้ที่อ่อนแอมาก เสกปุ๊บเหมือนขับบังคับทุกตัวให้มาโจมตีผมคือมันไม่แฟร์เลย ไม่ เฮ้ย นาย นายก็ไม่แฟร์เหมือนกัน นายพังบ้านฉัน ฉันไม่เคยพังบ้านนาย ทำอะไรฮะ อือหือปูพวกนี้ผมก็ชิวตรงนี้แล้วกัน ชิวปกป้องฐานไว้ บอกว่าไม่ใช่ โจมตีตัวนี้ โจมตี เออ ไม่ เป็นไปได้ไง เออ ปูทุกตัวขอให้จม กัดปูยักษ์นี่ที่เคยเป็นพวกนายมาก่อน มีความหวังอย่างเดียวแหละ ความหวังอย่างเดียว ความหวังอย่างเดียวของผมแหละ โอเค นี่แหละความหวังอย่างเดียวของผม เยอะมาก โอเคต้อง วางแผนดีๆ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวปูสีฟ้าจะมาจัดการ ไม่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  example ตรงนี้ไว้ ช่วยกันมา ช่วยกันมาหน่อย ช่วยกันมา อ่าฮะ และปูยักษ์ก็หายไปจากโลกนี้ ซึ่งผมไม่ชอบสีชมพูมาก ซึ่งผมจะพาลูกน้องผมไปทั้งหมดไปโจมตีฝ่ายสีชมพู ศึกได้ต่อสู้แล้วนะ ไม่รู้ใช่ไหมต้องแกะการสีม่วง เก่งมาก เก่งมาก เอาไว้จัดการ จัดการ สีม่วง ไม่ใช่ให้สีม่วงกัดกินตาย บอกว่าจัดการสีม่วงท่านพาไปตรงนี้เลย จัดการยัง เขาไม่โจมตีเหมือนเดิมเลย ฐานผม เขาอาจจะไม่ค่อยฉลาด แต่เขาแข็งแกร่งมาก ขอให้แค่กัดสีชมพูสักตัวหนึ่ง สีเขียว <laughs> อะไรเนี่ย ผมก็โจมตีสีชมพูไม่ได้ เพราะว่าลูกน้องผมสักตัวไม่มีตัวไหนที่จะโจมตีเลย กดคลิกขวา โอเคเก่งมาก กดคลิกขวา กดคลิกขวา ทีมผมตายรัวๆเลย กดคลิกขวา เฮ้ยเกมนี้แค่โจมตีหน่อยมันก็ไม่ได้ แล้วเขามีเยอะมากอ่ะอ้ายต้องกดนี้ใช่ไหม เออโอเค แล้วคงต้องทำใหม่ กดให้ไปโจมตีฝ่ายสีชมพู เพื่อนนายเห็นอะไรบ้างไหมว่ามันมีฝ่ายสีชมพูมาที่บ้านนาย แล้วนายไม่สนใจเหรอ เออ โจมตีกลับบ้าง ทุกตัวแถวนี้ให้หมด ไปโจมตีสีชมพู โจมตี แล้วก็มันกำลังจะเกิดอีกตัวหนึ่งแล้ว เริ่มแย่แล้ว มันเยอะเกินแล้วทำให้เกมแหลกแล้วเหมือนมันตอบสนองช้า <laughs> ปุ่มเยอะเกินไปแล้ว นี่ฝ่ายปูผมใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม โอเคใช่แล้วนี่ไม่ใช่ฝ่ายปูผม ปูตั้งหลายสหายเอ๋ยโจมตีฝ่ายเขาให้หมด เออจัดการแล้ว จัดการแล้ว อือฮึ จัดการ เออ เรียบร้อย มันไฟสีชมพูไหม เห็นไหม ไปโจมตีให้หมด แหลกเกินไม่น่าทำได้ โอ้ my gosh อ๋อนี่ฝ่ายผมหมดเลย ซึ่งฝ่ายนี้เขาก็ไม่ฉลาดแท้ๆที่เขาจะบุกมาตรงนี้ แล้วเกมผมเริ่มแหลกแล้ว โจมตีไหมโจมตีอยู่ ใช่ไหมโจมตีฝ่ายสีชมพูอยู่ใช่ไหม โจมตีอยู่ใช่ไหม งั้นก็โจมตีปราสาทเลย จัดการฝ่ายสีชมพูบ้างไหมเนี่ย ทุกคน เอ้ยตื่นหน่อย จัดการสีชมพูเร็ว จัดการ โชว์พลังว่านายมีพลังแค่ไหน เจ้าผมคงต้องแบ่งนิดหนึ่งอะแล้วก็ไปโจมตีสีชมพู โจมตีสีชมพู โจมตีสีชมพู โจมตีหน่อย โจมตีหน่อย โจมตีก็ได้ อะไรนะที่เกี่ยวกับสีชมพู งั้นทุกตัวมุ่งหน้าไปเอาปราสาทให้หมด มุ่งหน้าไปเอาปราสาท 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 โอ้ไม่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  โจมตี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  เขาไม่โจมตีแฮะ คือถ้าเป็นฝ่ายเล็กๆอย่างเงี้ย คือเหมือนจะสามารถ control ได้ <gasps> โอเค ทีนี้ผมก็เหลือแค่ทำลาย ของของพวกเขา เก่งมากกัดสีชมพูไหมกัดไหมกัดไหม เอาไหม ปูผมเริ่มโจมตีแล้วใช่ไหม นี่ปูผมโจมตีหรือเปล่า ขอให้แค่โจมตีหนึ่งเพื่อน ได้โปรด อ่า มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นกับปูของผม ซึ่ง นับไหมเนี่ย นี่นะก็นับ แล้วปูของผมเขาก็เหมือน ไม่โจมตีสีชมพู เป็นเกมที่นานมากกว่าจะได้สักปราสาท แล้วดูสีนั่นดิ ไม่รู้เขาทำให้สีของเขาโจมตีหมดเลยได้ไง ผมไม่รู้นะ โอเค เกมนี้ก็ดีแหละความจริงผมชอบเกมนี้มาก แต่คือมันแย่ตรงที่ว่าไม่สามารถโจมตีฝ่ายอื่นได้ จัดการฝ่ายฝ่ายอื่นให้หมด จัดการฝ่ายนี้ จัดการฝ่ายนี้ เห็นแล้วใช่ไหมต้องจัดการอะไร โอเค นอกนั้น พวกนายทั้งหลาย คงต้อง เดินมาฝ่ายนี้ให้หมด ได้หมดเลย ได้หมด เพราะมันยากมาก ไป นี่คืออะไร ไป นี่นายได้โจมตีบ้างไหมเนี่ย เออ ฝ่ายตรงนี้โจมตี โจมตี เขากัดแล้ว เขากัดแล้วตรงนี้ โอเค ต้องสั่งตัวเล็กๆแฮะ ต้องสั่งน้อยๆให้โจมตี เขาก็จะโจมตี อย่าตกไปในหลุมนั้นเด็ดขาด เพราะน่าจะเสียทหารมหาศาล โอเค ทุกตัวโจมตี บอกว่าโจมตี โจมตี เฮ้ย ไม่รู้ว่าเกิดบั๊กอะไรกับเกมนี้นะ คือปูผมตายรัวๆเลย แค่ตัวเล็กๆ ตัวไม่กี่ตัวโจมตีก็จมไม่ได้ โอเค คลิปนี้อาจจะจบแล้วนะ ก็อาจจะเล่นนี้ไม่วันผ่านเพราะว่า อยากให้เกมได้แก้บั๊กนิดนึงนะกันตรงที่ว่า คือเรียกปูหลายตัวแล้วมันแบบสามารถโจมตีได้หรือว่ามันเป็นเพราะไม่ใช่บั๊ก อาจเป็นผู้สร้างจะให้ทำก็ได้ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมโมเชนใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ